อ่ะวันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของตู้หรรษาการันตีปาร์ตี้ท่าสุดเบียวไหนมันเบียวยังไงฮะ โอ้ เปิดมาก็ฟอกสบู่กันเลยนะแม่อาบน้ำได้แบบว่าเซ็กซี่มากมาเป็นสาวฝักบัวเลย อ๋อมันมี4ท่านี่ไงก็คือมาเป็นแพ็คเลยใช่ไหมครับมีท่าอะไรบ้างท่าแรกก็เป็นอาบน้ำป๋อมแปมนี่แหละนะ อยากเป็นสบู่จะได้ถูตัวเธอ ส่วนท่า2เป็นนี่เลยเฮ้ยจะปั๊บปั๊บนี่ควงไม้คริกเก็ตตีเสร็จเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่า3อันนี้เป็นท่าเดินเฮ้ยอันนี้โดนเส้นมากเดินแบบว่าไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกจัดเลยนะ ส่วนท่า4เป็น ท่าเบียวคาวบอยนี่ชักปืนขึ้นมาเป่าปูดปูดนะฮะ ส่วนวิธีเล่นกิจนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับกดไปเลยป้าบแรก699เพชรมันการันตี1ท่านะอ่ะมาดูกันผมจะได้อันไหนนะฮะ โอ้ถ้าอย่างเงี้ยเกลือ เนี่ยมันออกช่องสุดท้ายคือเกลือนะครับแล้วก็ไปสุ่มเอาว่าได้ท่าไหน โอ้ ได้อันที่ไม่อยากได้อะเบียวคาวบอยนี่คือแบบท่าเกรดต่ำสุดแล้วนะออกมาทำไมก่อน ทีนี้เขาบอกว่าครั้งต่อไปราคามันจะถูกลงนะครับครั้งแรก699ครั้งต่อไปเหลือ599โอเคมาลุยกันเลย599ขอแบบ ไม่ล้างได้ไหม มาเหอะมาหน่อยมาเร็วโอ้โหมาจริงเกลือเนี่ยมาจริง ได้ท่าไหนครับ โอ้โหได้ไมค์คิกเก็ต ได้แต่อันที่แบบไม่อยากได้อะโอ้ผมอยากจะร้องไห้เป็นภาษาโปรตุเกส ต่อไปครั้ง3เหลือ549ถูกลงนิดนึง ขอไม่ล้างหน่อย ไม่ล้าง เฮ้ย ไม่ล้างจริง ได้ท่าไหนท่าไหนท่าไหน เอ้ยได้ท่าเดิน โอเค ออกมารอบ3คือไม่ล้างจริงนะเนี่ยได้เพชรคืนมา403เพชรนะครับก็ยังดีเก็บไว้สมทบทุนสุ่มครั้งถัดไป ครั้งสุดท้ายเหลือ499เพชรนะโอเค จัดไปไหนๆก็มาขนาดนี้มันก็ต้องล้างอยู่ดี มาเลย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  มาเลยเนี่ยเกลือเลยล้างเหมือนเดิม โอ้ได้เพชรคืนรอบเดียวเองโอเคครั้งสุดท้ายก็ล้างตู้นะครับจบด้วยท่าอาบน้ำป๋อมแปม ไอ้น้องแถวนี้ใครใหญ่อ่ะใครใหญ่เจอได้หมดนะอย่ามาซีเลงเดี๋ยวซูลิงจะมงจะบี้จะหมัดจะมวยอะไรก็มาเหอะแต่เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างนะเสาร์อาทิตย์ดูการ์ตูน ก็ได้มา4ท่านะครับวันนี้ก็คือล้างตู้ทั้งหมดนั่นแหละโดนไปเนี่ย 1,943 เพชรคิดเป็นเงินจริงประมาณ500กว่าบาทนะครับถ้าคิดเป็นท่าก็ตกท่าละ100กว่าบาท ก็ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมว่าคุ้มนะหมายถึงคนขายเนี่ยคุ้ม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูเล่นจริงกันนะครับใช้งานจริงแต่ละท่าเป็นไงบ้างไปชมกันเลยครับ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ศัตรูกำลังใกล้เข้ามานะครับศัตรูผมไม่กลัวหรอกผมกลัวเกลือมากกว่า รู้ว่าเค็มแต่ก็เต็มใจสุ่มทีไรเกลือทุกที ลงกันที่หอนาฬิกานะฮะวันนี้กด 2-4 มากับแจ็คกี้เหมือนเดิม มีคนลงนะแล้วแจ็คกี้ไปไกลด้วย นั่นไงเปิดกันแล้วกำลังไปกำลังไป เหมือนรีบอ่ะแป๊บนึงได้ไหมเก็บกระสุนก่อน ล้มหนึ่ง สวย มันต้องงี้ ร่วมด้วยช่วยกันซ้ำคนหรือบอทไม่รู้นะที่รู้ๆขอเคลียร์ก่อน หมดยัง น่าจะยังมีอีกมีอีกกำลังไป กำลังไปซ้อน มาแวว ล้มล้มล้มแบบนี้ไม่ไหวแล้วเหนียวตัวขออาบน้ำก่อนนะครับถูสบู่กลางแดดกลางวันแสกๆโอ้โหช่างเป็นการอาบน้ำที่เซ็กซี่ล่อลูกปืนมาก คือเป็นท่าแบบยืนอาบน้ำอยู่นี่อาจจะวูบได้นะ มันยืนนิ่งเลยนะฮะถ้ามีคนอยู่แถวนี้ไม่น่ารอด นี่เจอท่านี้ดีกว่าอันนี้โดนเส้นมาก เฮ้ยไอ้น้องแถวเนี้ยขายใหญ่ ขายใหญ่เจอได้นะ ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัดอย่ามาซีเลงนะเดี๋ยวจะซูลิงเดี๋ยวสลิงแตกเลย <laughs> คือเดินแบบชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะพร้อมปะทะทุกเมื่อนะฮะ ถ้าเกิดเดินกันมาเป็นตี้นะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยโดนก่อน ข้อหาหมั่นไส้ ก็เป็นท่ากดไปเดินไปนั่นแหละนะครับเนี่ยมันก็เดินแอคอาร์ตไปเรื่อยเปื่อยนะเดินให้คนหมั่นไส้เล่นพร้อมล่อลูกปืนทุกเมื่อ ตามพี่ไปเลยไอ้น้องเจอใครวันนี้เดี๋ยวใส่สูตรอ่ะให้รู้ด้วยนะแถวนี้ใครคุม ใครคุมก็บอกด้วยแล้วกันไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไอ้ข้างหน้ามีคน มีคนมีคนนี่เราต้องเดินเปิดตัวแบบนักเลงสุดยิ่งใหญ่แน่เจอคนปุ๊บจังหวะนี้นักเลงควักปืนเปิดก่อนได้เปรียบ ไปเลยตัวละ2แปะวิ่งกันให้ควัก แม่เห็นไอวอลเยอะๆแบบนี้ผมว่า ไม่น่าใช่คนนะเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่คน ผมว่ามันน่าจะเป็นน้องบอท บอทหรือคนอะเรา เฮ้ยมาสองมาสอง ถ้าขึ้นมาชาร์จอ่ะไม่บอท แต่ถ้าวิ่งเล่นข้างล่างอ่ะน่าจะบอท
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วพุ่งมาแบบนี้ ดูด้วยไอ้น้องบ้านนี้ใครคุม รู้จักกระเป๋าสิงปืนไวหัวใจติดดินนี่แอคใส่ด้วยเป็นไง
เก็บสี่ให้แหลกสีต้องไฮไลท์
เบียวคาวบอยให้เต็มที่ ไอตัวนี้ไม่น่าบอทนะพุ่งขึ้นมากะเอาผมเลยนะ มีอีกปะ พาเพื่อนมาอีกปะข้างล่างอ่ะ นี่ไงเปิดก่อนเลย
Triple kill.
ไปอีกหนึ่ง หมดไหม หมดปะ น่าจะมีอีกเฮ้ย ไปไหนเล่า ไม่ต้องหนีนี่ดู เฮ้ยชับปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เพื่ออะไรก่อน
Kill.
ควงไม้คริกเก็ตเพื่ออะไรก่อนในสถานการณ์เยี่ยงนี้คือชอบสุดก็ท่าเดินนี่แหละนะครับมันน่าจะกดได้ทุกๆสถานการณ์นะฮะตอนเราเดินฟาร์มเดินยิงคนก็กดไปเรื่อยเปื่อยนะเพิ่มความหมั่นไส้
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ตามสถิติเดือนนี้มีคนยังไม่กดติดตามถึง 48.4% เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้ขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ ก็ตู้นี้นะครับถ้าเกิดใครสุ่มแล้วแบบดวงดีกดทีเดียวได้เพชรคืนด้วยได้ท่าด้วยอะไรเงี้ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะฮะอยากรู้ไงว่าคนอื่นน่ะเขาจะเกลือเหมือนเราหรือเปล่า บางคนอาจจะดวงดีก็ได้นะหรือว่าตู้มันล็อกอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอข้อมูลจากทางบ้านนะ เฮ้ย โฮเมอร์วิ่งไปไหนอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อมีคน ว่าไง มาไงก่อน เพิ่งเข้าเหรอ มา ออกมาน้อง มาเด ขออาบน้ำล้างตัวก่อนเลยกันนะยิงเยอะเริ่มคันฟอกสบู่ถูทั้งตัว
Dominating.
อาบน้ำใส่ซะงั้น แอคจัดเลยนะวันนี้พกมา4ท่ากดมันให้ครบทุกท่าคนนี้บอทไหมบอทหรือว่าคนกดทัศยะพุ่งมาแบบเนี้ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะแต่ว่ามันคล้ายๆกับไอ้คนที่พุ่งขึ้นบันไดมาเมื่อกี้นะฮะ คือพุ่งมาแล้วเหมือนจะเข้ามาชาร์จอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าทัศยะเนี่ยมีบอทหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดโคโน่อ่ะมีแน่นอนน้องบอทนะก็เดี๋ยวรออ่านอัปเดตคอมเมนต์จากทางบ้านแล้วกัน ตอนนี้พยายามจะเดาการเคลื่อนไหวของบอทอยู่
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
แบบเห็นปุ๊บจะได้รู้ไงว่าตัวนี้บอทชัวร์ๆแต่มีนะเดี๋ยวนี้บอทเยอะมากๆนะครับกดลงแรงมาเนี่ยเจอตึมเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับ freefire เฮ้ยไอ้น้องแถวนี้ใครใหญ่ บีมาสกิเนี่ยใครใหญ่เจอได้นะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวเดินแบบเก็บค่าคุ้มครองเลยเฮ้ย พุ่มไม้เดินได้ มนุษย์ลิง ออกมา ออกมามอบไอ้น้อง ออกมามอบ สวยทำดี แจ็คกี้ทำดีอ้อมหลังให้
เอาลงไงไหวอ่ะ
ไม่รู้จักซะแล้ว คาวบอยโนหนึ่งอย่างเรา แถวนี้มันยุคเท็กซัส เปิดก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนแล้วค่อยคุยไอ้ ล่างล้มล่างล้มล่างล้ม รั้ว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  ยืนยิ้มอยู่ริมรั้วตัวหนึ่ง มีอีกมีอีก เยอะอยู่ริมซ้าย เปิดก่อนเลยล่วงรัวๆ ใครยิงแจ็คกี้ ในบ้านเหรอ เฮ้ย ขวามีขวามีไอวอลเลดบูด้วย อันนี้น่าจะคน เพราะว่าบอทเติมโค้ดไม่เป็น จะรู้ว่าบอทเติมโค้ดไม่เป็น ในบ้านในบ้าน และซวยแล้วไง ไปยิงเขาตรงนี้ เราจะได้เข้าไหมล่ะเนี่ย รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง ไปแล้วครับ ขออนุญาตเข้าวงด้วยความเร็ว อ้อมมาแจ็คกี้ ตามมาด่วน เฮ้ย เกือบแตก เกือบแตกขอบวง มีคนดักนะ มีดักทางขวา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอบวงก็มี ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เฮ้ย เพื่อนเขาซ้อนทัน ขวาระวังตัวเลดบูอยู่ขวา ล้มสองล้มสอง
นั่งดูยาวๆนะพวก
ตีนี้หมดตีนี้หมด ขอยัดควงไม้คริกเก็ตโชว์ไปที แอคจนถึงวินาทีสุดท้าย มีกดอีโมจิด้วย สองคนนี้ไม่น่าบอท แม่ยิงเสร็จต้องมาทายอีกว่าบอทหรือไม่บอทไปละไอ้น้อง พี่ขอเข้าวงอย่างเร่งด่วน ดูด้วยนี่ นักเลงเข้าวง เป็นไง ดูท่าพี่สักก่อน ใครแจ๋วเจอได้นะเบ้าหัวเบ้าหัวเดี๋ยวโบกเลย speed ตอนเดินมันก็เท่ากับเวลาวิ่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่าท่ามันทำให้ดูเหมือนแบบ slow slow มันก้าวกว้างไงมันก็เลยดูแบบเดินเร็วนี่ครับ ดีมากน้องเติมเลือดให้พี่ด้วย ไอตัวเรดบูตายยังตายแล้วมั้ง ไม่โผล่มาแล้วนี่ หรือเปล่า หรือว่าดีดเข้าไปที่อื่น ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในวง พี่เข้าก่อนละน้อง ใครรอก็รอ ใครอยู่ก็อยู่ แต่ที่รู้ๆพี่ไม่อยู่ พี่ขอเข้าขอบวง เฮ้ยหน้ามีหน้ามีหน้ามี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กระโดดกระโดดอย่างนี้ไม่น่าจะคน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละโดดโดดอย่างนี้บอทแน่นอน ไม่รู้เรื่องเลยนะขออาบน้ำก่อนนะครับโอ้อากาศนี่มันช่างสดชื่นดีจริงๆเลยนะอาบน้ำสะบัดหัวแบบ
แตกหนึ่งเต้
เฮ้อ
ยาวๆนะพวก
ยุคเท็กซัสนี่มันกระเทือนแบบนี้แล้วนะ ลูกผู้ชายมันต้องคุยกันด้วยลูกปืน ยิงก่อนแล้วค่อยถาม หมดไหมแถวนี้ ยังไม่หมดอีกเหรอ พวกยังซัดกันอีกแม่มันเถื่อนดีจริงๆบนบ้านบนบ้าน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
บนบ้านเลยชั้น2คนป่ะน่ะระวังนะแจ็คกี้วิ่งเข้าไปอ่ะ เฮ้ยเขายิงกันเองเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว สวยดี หยอดระเบิดไป พี่แถมให้ไอ้น้อง คาบ้านนะบอกเลย เสียงเท้าเสียงเท้าอยู่ข้างบนเฮ้ยโดดโดดโดดมาโดดมา หลังไอ้วอ เผาเด้แถมให้ด้วยโดน อ้าวขังตัวเองอย่างงี้ ออกมา ไปไหนเรา กระโดดทำไม กระโดดทำไม โชคดีวัยรุ่นเจอกันชาติหน้า แม่วันนี้วงบีบมาไกลจัดเลยนะครับก็ไม่ได้จบแถวนี้มานานแล้วนะเนี่ยจริงๆอยากให้วงบีบไปกลางน้ำแต่ว่าทีมงานไม่จัดให้สักที โอเคก็ตามนี้นะครับสำหรับ4ท่าในตู้สุ่มนะฮะแต่ละท่านี่ก็ต่างกันไปนะครับส่วนตัวผมว่าท่าเดินนี่ดูดีสุดแล้วมันเอาไว้ใส่เดินเล่นล่อลูกปืนได้นะครับก็ลองดูแล้วกันไม่แน่ใจว่าตู้นี้เขาล็อกหรือเปล่าหรือว่ามันสุ่มตามดวงจริงๆใครโดนกันไปคนละกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ